แอนนาเม้าท์เมียพิธีกรสร้างภาพน่าสงสารแต่จริงๆแย่งแฟนเพื่อน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เผือกมันบันเทิงของเราค่ะ เป็นประเด็นร้อนฉ่าอีกรอบเมื่อแอนนาทีวีพูลพิธีกรข่าวบันเทิงชื่อดังออกมาเมาส์ผ่านรายการแซ่บ108 ทางช่อง 8 ถึงข่าวลือร้อนๆเกี่ยวกับคู่รักพิธีกรรายหนึ่ง ซึ่งเลิกลากันไปแล้วแต่ฝ่ายหญิงสร้างภาพน่าสงสารดึงดราม่าหนักมากแต่แท้จริงแย่งแฟนเพื่อน ซึ่งแอนนาทีวีพูลเผยว่าคู่รักคู่หนึ่งที่เลิกลาไปแล้วฝ่ายหญิงดึงดราม่าหนักมากเอิร์กพรหมพรพิธีกรอีกคนแทรกขึ้นทันทีว่าดาราหรือใครแอนนาตอบพิธีกรละกันก่อนจะเล่าต่อว่าเขาบอกว่าฝ่ายหญิงดึงดราม่าพอสมควรแต่ข่าววงในของวงในบอกว่าจริงๆแล้วฝ่ายหญิงไม่ควรจะดึงดราม่าอะไรมากมายนะคะเพราะล่าสุดที่งานปาร์ตี้หนึ่งเขาบอกว่าฝ่ายหญิงเข้าไป featuring กันแล้วคนที่เขาไป featuring เป็นสามีของเพื่อนด้วยโหดไหมล่ะ แอนนาเล่าต่ออีกว่าแต่การหย่านี้ยังไม่จบเป็นทางการอย่างสมบูรณ์เพราะข่าววงในยังเคลียร์เรื่องเงินทองไม่จบเอิร์กขยายความต่อว่าอ๋อหย่าแล้วแต่ยังไม่จบเรื่องเอกสารแต่ฝ่ายหญิงหย่าแล้วเขาจะไปเป็นอะไรกับคนอื่นก็ไม่เป็นไรนี่ แอนนาตอบว่าไปอะไรกับคนอื่นได้ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่มีลูกไม่มีเมียสมมติพี่เอิร์กเลิกกับแฟนยังไม่ทันหย่ากันดีแต่พี่เอิร์กไปมีอะไรกับคนอื่นมันผิดไหมคะเอิร์กตอบทุเรศอันนี้ทุเรศ มันไม่ควรทำถ้าเป็นเพื่อนเป็นแฟนเขาเรียกว่าผิดมารยาทนะเธอ แอนนาเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าแต่ล่าสุดของฝ่ายชายก็ move on แล้วเพราะว่ากำลังจะไป return กับรักเก่าส่วนฝ่ายหญิงนั้นก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อเพราะผู้ชายที่ไปมีสัมพันธ์ที่เป็นแฟนเพื่อนเขาก็ไปดีกันแล้วก็อยู่ในสถานะเคว้งคว้างค่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปมีสัมพันธ์สวาทกับสามีใครเพื่อนไม่คบสามีไม่เอาสามีก็เลิกก่อนจะทิ้งท้ายด้วยคำใบ้ว่า keyword ง่ายๆเลยนะคะเขาหล่อมาก และดิฉันอยากกินเขามากเอิร์กพูดต่อแอบเห็นข่าวในเน็ตคู่ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ใช่ไหมเพราะแอบเห็นว่าผู้หญิงออกมาโอดครวญเขาเป็นลูกแนวลูกครึ่งปะแอนนาตัดบททันทีไม่แน่ใจแต่เขาเคยมีแฟนเป็นนักร้องอะจบแล้วนะคะแต่ทั้งนี้ข่าวจะเป็นอย่างไรเรื่องจริงจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะขอบคุณค่ะ